สวัสดีครับ อยู่channel มาจูเนตคลิปนี้ผมจะมารีวิว DX 01 AI Kaihatsuroku Wonder Book นะครับ นี่คือ DX 01 AI Kaihatsuroku Wonder Book ที่เป็น Wonder Book Kamen Rider 01ด้านหน้าจะเป็นรูปของ Kamen Rider 01ในร่างฟอร์มต่างๆนะครับ สี Wonder Book คือเป็นสีเขียวนีออนกับสีเหลืองทองนะครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังพงตรงนี้ใช้ตา RC 2พดุงนะครับ ด้านข้าง ด้านล่างโปรเล่นคือปุ่มนี้นะครับ ด้านบน เปิดมาด้านในจะเป็นรูปของโลโก้คามเดอร์เซโรวันนะครับ โอเคครับลองฟังเสียงดีกว่านะครับ
01AI 開発録。この新たな時代の始まりに AI と共に夢へと飛び立つ。
โอเคครับไปเลยกับ DX Seiken Sword กันเลยดีกว่านะครับ
動物をまといしゼロワン伝説必殺、正義の心はさらなる力を剣に宿す。必殺読破、ゼロワン必殺撃ファイヤー。必殺読破、烈火抜刀、ゼロワン必殺切りファイヤー。ゼロワン、うむうむ、習得一戦。ゼロワン、うむうむ、習得二戦。ゼロワン、なるほどなるほど、習得三戦。
โอเค ก็จบคลิปแล้วสำหรับการรีวิว DX 01 AI Kaihatsuroku Wonder Book ขอจบเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ